เอา
หายแล้วหายแล้ว
แน่
เย้จังอยู่เว้ย โอ้ยอีเหี้ย
ฟอมไก่เลยฟอมไก่เลยฟอมไก่
เออรอมันเกิดจะทุบออกนะ ปิดแสงด้วย
บ้านกูอะบอกเลย กูกด L เปิดแสง บ้านกูอะไรเฮ้ยพอดีเลยบ้านเอง
เออตรงนี้เป็นบ้านนะ <laughs> มันตื้นไปแล้วเนี่ย ขุดลงมาก็เจอแล้ว กูเซฟไว้ก่อน ฮุกหลัง เอามันเกิดมาแล้วหายไปเลยเหรอ
เล้งมานี่ก่อน
สงสัยดูผิด ป่ะ
ติดบ้านพอดีเลย
มึงอย่าสร้างทางขึ้นนะ set home ก่อน เอา
ถูกแล้ว เล้งเดี๋ยวไปขุดแร่กันนะเดี๋ยวไปขุดเหล็กกันต่อ
เอาเฮียแม่งมีทาง เดี๋ยวมีคนไปทุบนะเว้ย
งั้นก็ปิดตรงนี้ดิเอาวะล่ะ
ปิดไว้ดิ
เอาเหล็กก็จะเล็กไม่เอาเหรอ
เอาเหล็กมีเหรอ กูสร้างประตูก่อน
ต้องปิดไว้เนียนๆนะ ได้แล้ว กินก่อนกินแม่ง
เฮ้ย มันเกิดแล้ว
เนียนๆเลย คล้ายแบบที่โลกอ่ะ ปิดตรงนี้ดิโคตรโหดอ่ะ
ล็อกบ้านพิมพ์ว่าอะไรวะ ฟุกมึงชื่ออะไรวะ
มาแล้ว
ฟุก กูชื่ออะไรวะดูให้หน่อยดิ
E I
ตัวกูชื่ออะไรวะลืม
L N G N ตัวใหญ่
เออเจอแล้วจำแล้ว เออมึงยืนแถวนั้นแหละ ฟุกชื่อมึงเขียนยังไงอะ มาหน้าประตูดิ
มีคนเล่นเอฟโอเคไอ้บุ๊กหนึ่งไอ้บุ๊กหนึ่งบุ๊กหนึ่ง
มึงมาหน้าประตูก่อน เดินมาอีก เดี๋ยวกูไม่เขียนชื่อมึงแม่งเลยมึงพิมพ์มาดิพิมพ์จุดมาดิ เจอแล้วเจอแล้ว เอออ้าโอ้โอ้ อุ้ยไม่ได้ ผิดเหรอ อ้าว
กายมีนะ
ไม่ต้องล็อกแม่งไอ้เหี้ย
นี่ครับถ่ายกันดิ ไปทำที่กว้างๆ
อุ้ยมึงตีกูทำห่าอะไรเนี่ย เปลี่ยนเป็นหินดิไม่สวย อุ้ยมีคนโทรมา วางเลย เกิดอีกแล้ว อุ้ย เอาไว้เวลต้องฝัง มึงจะปลูกหาเตี้ยมึงเหรอ วางอุ้ยไอ้เหี้ยเกิดจังเลยนะมึงเนี่ย นี่ข้างล่างมันมีรูอ่ะ ต้องอุดด้วย มันไม่สวย ใครมาขุด
เดี๋ยว ขุดแร่นะ
โปรเทคซื้อที่ไหนวะฟก มันโชว์เลือดด้วยนี่หว่า ผมมองไม่เห็นของตัวเอง
ไม่ได้ เล้ง เอาเหล็กปะเนี่ย
เอามึงขุดไปดิ
ลืมแบ่งเหล็กให้มึงเลยมาเล้ง
แบ่งมาดิ แบ่งมาทำไมเหล็ก โอ้โหก้อนเดียวเอามาทำอาหารอะไรเนี่ย
เหล็กเอา ทองก่อนทองเฮ้ยต้นเล้ง เล้ง
แป๊บนึงแหลก
กูเปิดทางให้มึงลงมานะ
ยังไม่ลงอันนึง ตกว่ะ มึงกระตุกอ่ะมึงเป็นไหม
กูเปิดทางให้มึงลงมานะ
เป็นหาอะไรเนี่ย หายแล้ว
เล้งกูเปิดทางบันไดมึงลงมาตามมา
เดี๋ยวมึงขุดไปก่อนเผาเหล็กก่อน
เล้งมึงเอาบันไดมาเผื่อป่ะ
เอามา64อัน
ตรงนี้
แล้วกูจะลงยังไงเนี่ย อ๋อมีบันไดอยู่เหรอ แหลกคลิปหายเลย กูโยนบันไดไปให้แล้วนะ
เดี๋ยว วิ่งก่อน
มึงไม่ติดไฟอ่ะ
เดี๋ยวเอาเนื้อซอมบี้ออกกัน